ย้อนไปในอดีต มีผู้คนมากมายได้ฝากถ้อยคำสั้นๆไว้ในประวัติศาสตร์ เป็นข้อความที่มีความหมายลึกซึ้ง แต่คนในยุคนั้นไม่สามารถทำความเข้าใจได้ และข้อความเหล่านั้นก็ดันมีอายุยืนนานมากกว่าพวกเขา จนคนรุ่นหลังไม่ให้ความสนใจกับถ้อยคำเหล่านั้น และเรียกมันว่าปรัชญา โทมัส ฮอบได้เคยกล่าวไว้ว่า ตามธรรมชาติของมนุษย์ล้วนเห็นประโยชน์ของตนเองไม่ใช่ของส่วนรวม จอห์น ล็อกได้เคยกล่าวไว้ว่า ตามธรรมชาติของมนุษย์แล้วล้วนมีสิทธิเสรีภาพ โสกราติสได้เคยกล่าวไว้ว่าข้าเป็นคนที่ฉลาดที่สุดเพราะข้ารู้หนึ่งสิ่ง นั่นคือข้าไม่รู้อะไรเลย และอริสโตเติลที่มีตรรกะปรัชญาด้านความสุขที่ยกตัวอย่างมาว่า หากเพื่อนของท่านกำลังรู้สึกท้อแท้อยู่ล่ะ การโกหกเพื่อให้เขารู้สึกดีขึ้นนั้น มันเป็นเรื่องที่ผิดศีลธรรมด้วยใช่หรือไม่ นอกจากนี้ยังมีปรัชญาอีกมากมายที่คุณยังไม่รู้ และคุณรู้หรือไม่ว่ามันมีเอกที่สร้างไว้เพื่อทำความเข้าใจกับสิ่งนี้โดยเฉพาะอยู่ ซึ่งนั่นก็ตามชื่อเลย นั่นก็คือเอกปรัชญา เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า วันนี้ผมได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์นิสิตม.ศิลปากร คณะอักษรศาสตร์ เอกปรัชญาคนหนึ่ง เพื่อสักถามเกี่ยวกับการเรียนในเอกนี้ และมีคำถามเพิ่มเติมเล็กน้อยเกี่ยวกับการใช้ชีวิตความเป็นอยู่ และเรื่องมหาลัยที่เธอเรียน และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ ตัดเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า สวัสดีครับ ช่วยแนะนำตัวเองให้ฟังหน่อยครับ
สวัสดีค่ะชื่อนลินนิพานะคะชื่อออมปีนี้ก็อายุ20แล้วค่ะแล้วก็ตอนนี้เรียนคณะอักษรศาสตร์เอกปรัชญามหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ
อืม อักษรศาสตร์เอกปรัชญาเนี่ยเขาได้สอนอะไรคุณบ้างเหรอครับ
หลักๆแล้วเราก็เรียนปรัชญาเนาะเพราะว่าเราก็เอกปรัชญา ก็ปรัชญาก็จะมีตรรกศาสตร์มี หลายๆอย่างที่มันเกี่ยวกับปรัชญาแต่ก็ให้คำตอบได้ไม่เยอะเหมือนกันค่ะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ เรียนแบบเจาะลึกแต่เท่าที่เรียนมาก็จะมีตรรกศาสตร์มีปรัชญาเบื้องต้นมีประวัติปรัชญาเราเรียนปรัชญาส่วนใหญ่จะเป็นการศึกษาแนวคิดนะศึกษาทัศนคติของคนที่เราเอามาเรียนอย่างอริสโตเติล เพโตรแล้วก็โสเครติสอะไรอย่างเงี้ยเราจะศึกษาแนวคิดที่เขาเคยเขียนไว้ว่าเขาคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้เรื่องนี้เขาคิดว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคมาที่คำถามต่อไปนะครับ ผมอยากรู้ว่าเรียนยากหรือเปล่าครับ
สำหรับเราอะไม่ยากเพราะว่าจะว่าไงดีมันเหมือนเป็นความสามารถแฝงของเราแล้วก็เราชอบเราถนัดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่ยากแต่ว่าสำหรับคนที่แบบไม่เข้าใจอะไรแบบเนี้ยไม่เข้าใจการตั้งคำถามไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องมาถามเรื่องนี้ทำไมเราต้องมาแบบสนใจเรื่องอะไรแบบนี้แล้วมา discuss กันอะไรเงี้ยคนถ้าคุณไม่เข้าใจเลยก็คือไม่เข้าใจเลยอย่างล่าสุดที่สอบ ข้อสอบส่วนใหญ่ของเอกปรัชญาจะไม่ใช่ข้อสอบกาจะเป็นข้อสอบเขียน จะให้หัวข้อมาแล้วเราก็ต้องไป บรรยายแล้วก็เหมือน อธิบายความคิดของเราเกี่ยวกับคำถามที่เขาให้มาอะไรอย่างเงี้ยถ้าคนทำไม่ได้เลยก็คือส่งกระดาษเปล่าเลยนะหรือว่าถ้าเขียนอะไรที่มันแบบเป็นแค่น้ำๆไม่ได้เนื้ออะไรเงี้ยก็เสี่ยงติด F เหมือนกันเพราะว่าเทอมที่แล้วก็มีเพื่อนที่เรียนด้วยกันเนี่ยติด F แต่ว่าเราผ่านอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าคนไม่ถนัดเลยก็คือไม่ได้เลยก็ถือว่ายากแต่ว่าสำหรับตัวเราก็คือไม่ยากเท่าไหร่
อ๋อเป็นความสามารถแฝงความสามารถพิเศษ อืมโอเคคำถามข้อถัดมาขอสอบถามได้ไหมครับว่าเรียนที่มศิลปากรเนี่ยมีข้อดีข้อเสียยังไงครับ
ข้อดีอย่างแรกที่เราชอบเลยก็คือคณะอักษรศาสตร์ของที่เนี่ยอนุญาตให้ใส่ไปเวทไปเรียนได้นี่คือข้อแรกเลยที่ชอบที่สุดแล้วชอบมากเพราะว่า ถ้าแบบ มันเหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้ไปเรียนนะคือเนี่ยเป็นคนชอบแต่งตัวระดับหนึ่งแล้วแบบว่า วันไหนที่แบบว่าเออลุคนี้ได้ก็รู้สึกว่าอยากไปเรียนอยากไปอยู่ที่มอทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นหนึ่งในแรงขับเคลื่อนให้เราไปเรียนแล้วก็อย่างที่สองก็คือนครปฐมอะมันใกล้กรุงเทพจริงๆแล้วเราอยากเรียนที่กรุงเทพแต่ว่าเราไม่โอเคกับการใช้ชีวิตที่กรุงเทพเราก็เลยเลือกที่มัน มาเรียนอะไรที่มันใกล้ๆกรุงเทพแทนแบบใช้เวลาไปกรุงเทพแค่1 ชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเคกว่าที่จะแบบไปอยู่ในกรุงเทพที่มันวุ่นวายก็รวมๆแล้วก็มีสองข้อประมาณนี้ค่ะ
อืมขออนุญาตถามคำถามส่วนตัวนะครับคือคุณเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เป็นคนจังหวัดมหาสารคามค่ะ
อ๋องั้นขอเข้าสู่คำถามถัดไปเลยนะครับคือคุณรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาเรียนศึกษาอยู่ต่างจังหวัด
ก็ไม่ได้ลำบากมากนะคะเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่ติดบ้านอยู่แล้วแล้วก็ อยากอยู่ ที่ใหม่ๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยอยู่แต่บ้านบางทีมันก็เบื่อเนาะเราก็หาที่ใหม่ๆมาอยู่
การที่คุณมาอยู่ที่นั่นเนี่ยคุณต้องปรับตัวมากน้อยแค่ไหนครับ
สำหรับเราคือไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่าหลักๆก็จะมีเรื่องศึกษาเส้นทางว่าอันนั้นไปยังไงไปยังไงแล้วก็หลักๆอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องรสชาติอาหารคือก็เข้าใจได้เพราะว่าเราก็มาอยู่ต่างภูมิภาคเนาะ แล้วแบบรสชาติอาหารอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยเหมือนกันหรือว่าอาหารพื้นบ้านที่เราเคยกินอันนี้ก็จะหายากหน่อยเราก็ต้องอดทนไม่ก็แบบว่าทำเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คำถามถัดมาเคยเจอเรื่องแปลกๆในมหาลัยไหมครับขอช่วยเล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อยครับ
มันอาจจะแบบว่าไม่แปลกสำหรับเราแต่เราคิดว่าอาจจะแปลกสำหรับสายตาคนภายนอกอะไรอย่างนี้นะ แบบว่าก็อย่างที่บอกไปว่ามอเราเนี่ยให้อิสระเสรีในเรื่องการแต่งตัวการใส่ไปเวทมาเรียนได้แล้วทีเนี้ยด้วยความที่มันมีคณะ เขาเรียกว่าอะไรจิตรกรรมเหรอที่มันเด็กติดรวมกันเยอะๆอะ มันแฟชั่นการแต่งตัวเขาก็เลยค่อนข้างที่จะแบบว่า ไปแฟชั่นมากเกินไปหน่อยหรือว่าหลุดโลกอะไรอย่างเงี้ยคนข้างนอก ที่มาเห็นก็อาจจะตกใจหน่อยว่าเฮ้ยแต่งตัวอย่างนี้ไปเรียนเหรอมันเคยมีกรณีที่แบบว่าอาจารย์อะบอกให้นายามหน้าประตูมอว่าอย่าให้คนบ้าเข้ามาในมอนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านายามก็บอกว่า อาจารย์ครับผมไม่สามารถแยกนักศึกษากับคนบ้าได้ครับเขาแต่งตัวเหมือนกันเกินไปกับที่แบบเคยมีรุ่นพี่ขี่มอไซค์อะไรใช่ไหมแล้วมีน้องนักศึกษาโบกพี่เขาก็จอดเพราะว่าคิดว่าต้องการความช่วยเหลือน้องพอโบกเสร็จพี่เขาจอดใช่ไหมน้องเขาก็กระโดดขึ้นมาเลยแล้วบอกว่าไปมอศิลป์ค่ะพี่พี่เขาก็ตกใจเพราะว่าพี่ไม่ได้เป็นวินสงสัยวันนั้นอะแต่งตัวเหมือนวินเกินไปมันก็เลยแบบเออน้องเขาก็เลยเข้าใจผิดมันก็เลยถือว่าเป็นเรื่องแปลกของคนภายนอกแต่ว่าสำหรับคนในมอในรั้วมออย่างเงี้ยก็ไม่ได้มองว่าแปลกเพราะทุกคนแบบแต่งตัวกันอย่างนี้ทุกวันก็อาจจะชินตา
อืม อืม อุ้ยน่าสนใจ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคำถามขอบคุณที่มาให้การสัมภาษณ์ในวันนี้ สุดท้ายนะครับอยากฝากบอกอะไรคนดูที่กำลังดูคลิปนี้อยู่บ้างครับ
เอออยากจะฝากเกี่ยวกับมอค่ะศิลปากรเป็นมอที่แบบว่าอินดี้แล้วก็น่ารักมากเหมาะสำหรับ introvert แล้วก็มอเรามีคอนเสิร์ตค่อนข้างเยอะถ้าใครชอบอะไรแบบเนี้ยก็ถือว่าเหมาะสมกับตัวเองเลยแล้วมอเราก็ให้อิสระทุกอย่างแบบ ค่อนข้างเยอะอะก็ถ้าใครชอบอะไรแนวนี้ก็มาที่นี่ได้
อืม ผมเอะใจอย่างหนึ่งมอสำหรับ introvert เหรอครับแบบช่วยขยายความได้ไหมครับ
อันนี้เราไม่แน่ใจนะว่าคนส่วนใหญ่มองว่าไงแต่ว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่เหมือนจะเป็นเทรนทวิตเตอร์ไหมนะที่แบบว่ามอนี้จะเป็น character อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วสำหรับมอศิลป์นะทุกคนมองว่าเป็น character ของคนติดติดเซอร์เซอร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สำหรับคน introvert เพราะว่ามันก็เหมือนเป็น character ของคนที่เรียนศิลปะด้วยไหมมันก็เลยทำให้คนส่วนใหญ่นะคนข้างนอกอะมองว่าเรา คนในเนี้ย introvert การติดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นชื่อที่มาของว่ามอสำหรับ introvert เพราะว่าถ้าได้สังเกตทุกคนก็เหมือนจะอยู่คนเดียวกันเยอะมากกว่าที่จะจับกลุ่มกันหรือว่ามันก็มีคนที่จับกลุ่มแหละแต่ว่าคนที่อยู่คนเดียวมันก็มีก็เขาก็อาจจะติดหรือว่าเป็น introvert จริงๆก็ได้เนี่ยเราก็ไม่รู้
อ๋อขอบคุณครับ